อ่ะอ่ะ
ฟ้าเอาเท่าไหร่ฟ้าเลขอะไร เอา เจ็ดไหมเจ็ดสามไหมเจ็ดสามเก้าสี่สอง
เออเอามาลูกเลือกมาเลยเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเอารางวัลที่หนึ่งให้มามา
เดี๋ยวนะ
ดึงออกได้ไหมนี่ลูก
ดึงพี่ดึงได้ไหม
กี่ใบลูกทั้งหมดอ่ะ
ใบละร้อยมีห้าใบ
กี่ใบ
ห้าใบ
ถ้าไปเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
อืม
ลดได้ไหม
หมดเลยหกร้อยได้ไหม
หมดเออเดี๋ยวเดี๋ยว
หกร้อยฟ้าไม่มีห้าห้าใบ
หมดหมดเลยหกร้อยได้ไหม ได้ไหม หมดหมดเลยนะหกร้อยได้ไหมห้าใบอ่ะ ได้ไหมลูก ได้ไหม
ห้าใบกี่บาท
ห้าใบกี่บาท ห้าใบกี่บาท ห้าร้อยให้หกร้อยได้ไหม เออให้ให้ห้า ให้ ให้หกร้อยได้ไหม
เออ
สแกนมอ มีมือถือไหมเนี่ย แล้วรู้ได้ไงเงินเข้าแล้วรู้ได้ไง
หนึ่งสองสาม อ่าพี่พี่ให้ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เอ้ย
อันแน่เจ๊เจ๊ลีนใจดีแล้วเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ให้เด็กด้วยนะ
เดี๋ยวนะ อ่าห้าร้อยนะ ครับ
อ่ะ อ่ะ มาแบบว่า
เฮงเฮง เฮงเฮงทุกคนนะครับ